สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการ service นาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับนาฬิกา SEIKO Turtle นะครับ ในรุ่น Blue Lagoon Limited Edition นะครับ ในรหัส Reference S R P B สิบเอ็ด เค นะครับ ที่ลูกค้าส่งมา Modify นาฬิกากับทาง Modify Watch นะครับ อันดับแรกที่เราได้ทำการ mod ก็คือ Bezel Insert นะครับ Bezel Insert รุ่นนี้จะเป็นของ S R P Turtle Dual Time นะครับ Dark Knight นะครับ จากแบรนด์ D L W นะครับ หาซื้อได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท oris ดอท คอม นะครับ แล้วก็เปลี่ยน Chapter Ring เป็นรุ่น S R P Black with Yellow Marker นะครับ ที่เป็นขีดสีเหลืองดำนะครับ เป็น Chapter Ring นะครับ ของ D L W เช่นกันนะครับสำหรับแบรนด์ D L W นะครับ จะเป็นผู้ผลิต part mod อันดับหนึ่งของโลกนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีการเปลี่ยนสายกับทาง Oris เป็นสายยางนะครับของแบรนด์ Crafter Blue นะครับ ในรุ่น CBศูนย์แปด นะครับ เป็นสี Navy Curved End for Seiko Turtle นะครับ แล้วก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมส่งงานกลับถึงมือลูกค้านะครับ แล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับ สนใจบริการ Modify นาฬิกาจากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ สามารถส่งงานมาทำได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ Modify Watch Company Limited แล้วก็อีกช่องทางคือช่องทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท modify watch ดอท คอม หรือสามารถนำนาฬิกาของท่านนะครับมา Modify กับทางเราถึงที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับ พิกัดร้านอยู่ถนนยานนาวาตัดใหม่พระรามสามนะครับ เราจะมีคลิปดีๆอย่างนี้ลงทุกวันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ทุกแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ